อ่า สุดท้ายมาที่ภาพประเทศจีนกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุปตัว เอ่อ เขาหยุดวันชาติกันไปนะครับ ที่เป็นวันหยุด เจ็ด วัน เดี๋ยวมาสรุปว่าแล้วปีนี้เนี่ย คนจีนมีการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยเยอะขนาดไหนนะครับ ในวันชาติเทียบกับปีก่อนๆ
ครับ ปกติคนจีนนี่เป็นประเทศที่ชอบเที่ยวประเทศตัวเองนะ เที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริง ๆ เขามีกำลังซื้อแหละ แต่ก็เหมือนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็อาจจะประหยัดตังค์ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างประเทศเท่าไรนะครับ
ครับ ก็จริงๆคนจีนเที่ยวจีนเนี่ยดีกับเศรษฐกิจจีนกว่าไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ อ่า ลองมาดูกัน ก็ภาพซ้ายเนี่ยเป็นจำนวนคนจีนนะครับ ภาพขวานี่เป็นรายจ่ายโดยเฉลี่ย คือต้องบอกก่อนว่าวันหยุดชาติจีนเนี่ยคือประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลานะครับ เขาจะหยุดสัก เจ็ด วัน แต่ว่าบางปีเนี่ยมันจะไปชนกับ อ่า วันหยุดฤดูใบไม้ร่วงพอดีนะ มันก็อาจจะเพิ่มมาอีกวันกลายเป็น แปด วัน อ่า ตัวที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมๆไว้เนี่ยคือปีที่ หยุด แปด วันนะครับ อ่า มาดูจำนวนกันก่อนในภาพซ้ายนะครับ แท่งสีม่วงๆปีนี้ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ จำนวนคนเที่ยวในจีนเนี่ยลดลงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้ว แปดร้อยยี่สิบหก ล้านคน ปีนี้เหลือแค่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านคนนะครับ ก็ อ่า บางเจ้าก็จะบอกว่า อ๋อ วันหยุดมันน้อยลงไง ปีที่แล้วหยุด แปด วัน ปีนี้หยุด เจ็ด วัน ก็เลยไปเที่ยวน้อยลง แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ ผมว่าหยุด เจ็ด กับหยุด แปด คนจะไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวอยู่แล้วนะ แต่ว่า อ่า เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบ แต่ว่าไม่น่าจะถึงกับเปลี่ยนความคิดที่ว่า เฮ้ย หยุดน้อยลง หนึ่ง วันไม่ไปเที่ยวแล้วนะครับ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของ sentiment เรื่องของความมั่นใจในเรื่องรายได้ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะครับ ว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ย คนจีนก็มีนิสัยประหยัดขึ้นจริงๆนะครับ การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายทั้งหลายเนี่ยตัดได้ก็ตัดไปก่อนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาเพิ่งมาเปิดเมืองปีแรกนะครับ เพิ่งกลับมา reopen สองพันยี่สิบสาม ก็เลยแบบโหเที่ยวกันกระหน่ำนะครับ แต่ปีนี้ก็เลยแบบ อ่า พอเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอๆลงมาก็ลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นกันไปบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำแบบ อ่า ต่ำมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังลดลงก็เหลือสัก อย่างน้อยก็เกินครึ่งประเทศนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ กว่าล้านคนที่ยังไปเที่ยวอยู่ แต่ที่น่าสนใจก็คือตัวด้านขวานะครับ รายจ่ายต่อหัว อันนี้เท่าๆเดิม ไม่ ไม่เพิ่มไม่ลดลงครับ คนหนึ่งเนี่ยใช้จ่ายระหว่างไปเที่ยวเนี่ยสักประมาณ เก้าร้อยสิบหก หยวนนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ ค่อนข้างลบแหละ แต่ไม่ได้ลบเท่าไหร่นะครับ ก็สะท้อนเหมือนกันว่า sentiment การจับจ่ายใช้สอยคนจีนตอนนี้เนี่ย มันยังไม่กลับมาจริงๆ ที่เราเคยพูดกันไว้นะ Wealth Effect ของจีนตอนนี้มันติดลบนะครับ ราคาหุ้นมันลงมาหลายปี ราคาบ้านมันลงนะครับ ตอนนี้ความมั่นใจในเศรษฐกิจมันลดลงนะครับ ก็เลย เห็นมาตรการกระตุ้นทั้งหลายแหล่ที่รัฐบาลเขาพยายามผลักดันออกมานะครับ เกิดเป็นภาพนี้มานี่บังเอิญเห็นพอดีนะ <chuckles> ให้ภาพมันเล่าตัวเองก่อน
อืม
มีกระทิงนะ แล้วก็ไม่ ไม่แน่ใจอาคารอะไร ไม่แน่ใจอาคารหลักทรัพย์อาคารอะไรหรือเปล่านะครับ มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดนะครับ บ้านเราอาจจะมีขึ้นบ้านใหม่นะครับ อันนี้เราอาจจะเป็นขึ้นรอบใหม่ นะครับสวดให้ตลาดขึ้นรอบใหม่ได้นะครับ
อืม
โอเค ก็ อ่ะ ก็ต่อถัดเนี่ยมาจากวันเสาร์นะครับ ว่าทำไมเขาถึงต้องสวดกันนะครับ เพราะว่า อ่า ก็ต้องบอกว่านโยบายที่การคลังเขาออกแถลงออกมาเพิ่มเติมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย อืม ผมมองว่า กลางๆนะ กลางๆไปบวกนิดหน่อย แต่ว่า ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมองเป็นลบ คือต้องบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาเคยชินกับนโยบายแบบ ใหญ่ๆ ชัดๆ เห็นตัวเลขตั้งแต่ก้อนแรกตั้งแต่ประกาศนะ คืออาจจะเคยชินกับ Fed คิว อี กับ อี ซี บี กับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาเนี่ย แต่จีนเนี่ยคือเขาจะมีทางค่อนข้างเฉพาะของเขานะครับ คือ ค่อยๆทำนะครับ คือเรียกว่าเป็นแบบ control เป็นยังไงอะ เป็น market based policy ครับ คือเขาจะดูสภาวะตลาดก่อน ถ้ามันไม่ได้แย่มากเนี่ย เขาก็ทำ ค่อยๆทำต่อไป ถ้ามันแย่เนี่ย ค่อยออกแบบชุดใหญ่ๆ แบบที่เราเห็นเมื่อเดือนที่แล้วมาครับ ก็เรียกว่าถ้าตลาดมันเลี้ยงตัวเองไปได้เนี่ย จีนก็ไม่ต้องอัดกระสุนเม็ดใหญ่เกินไปนะครับ เพราะมันก็เป็นภาระการคลังของเขา แต่นโยบายที่ออกมาเมื่อวันเสาร์เนี่ย หลักๆเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเน้นไปที่การแก้ปัญหาหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่น ตามที่เราเคยเล่าไว้นะว่าโครงสร้างหนี้ของจีนตอนเนี้ยมัน มันเป็นปัญหาหมักหมม มันมีปัญหาหมักหมมมาหลายสิบปี แล้วมันก็ทำให้หนี้เนี่ยมันเริ่มล้น โดยเฉพาะทางฝั่งเอกชนทางฝั่งรัฐบาลท้องถิ่นครับ ตอนนี้รัฐบาลกลางเนี่ยยังสามารถมีเงินจำนวนมากเนี่ยมาช่วยได้ เพราะว่าเซฟวิ่งคนจีนมันเยอะมากนะ เงินเก็บเนี่ย เอาเงินเก็บ จำนวนมากมหาศาลตรงเนี้ยมาช่วยตัวรัฐบาลท้องถิ่น ทำให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยที่เป็น เรียกว่าเป็นคนลงมือทำการทำงานต่างๆจริงๆเนี่ยในการลงทุนระดับท้องที่เนี่ยมันหายใจคล่องคอขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็มีการให้บัดเจ็ตแบบ เอ่อรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเป็นหนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะหนี้นอกระบบหนี้อะไรก็ไม่รู้ดอกเบี้ยเยอะแยะเนี่ย ก็มีบัดเจ็ตออกมาให้ว่าคุณสามารถออกบอนด์พิเศษนะก็คือไปกู้ยืมเงินประชาชนเนี่ยแล้วก็เอาไป รีไฟแนนซ์ ตัวเองไปใช้ไอ้พวกหนี้ต่างๆที่มันดอกเบี้ยสูงเนี่ยให้ออกบอนด์ใหม่ที่มันดอกเบี้ยต่ำลงนะครับก็เรียกว่าลดช่วยลดภาระหนี้กันได้แล้วก็อาจจะมี ไอ้ตัวขยายนะครับเอา debt ส่วน เรียกว่า limit ของหนี้รัฐบาลกลางเนี่ยบางส่วนโอนไปให้รัฐบาลท้องถิ่นนะครับทำให้เขามีมี room มีช่องว่างหายใจง่ายขึ้นนิดนึงนะครับโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คือพยายามจะแก้ปัญหาหนี้แต่สิ่งที่ทำให้เรียกว่าสื่อตะวันตกผิดหวังเนี่ยก็คือ เหมือนกับเขารอพวกนโยบาย อัดฉีดกระตุ้นการใช้จ่ายของคนในประเทศขนาดใหญ่ออกมานะครับแต่จีนไม่ได้ไม่ได้ไปทางนั้นนะครับไปทางที่ว่าแก้ปัญหาหนี้ไปทางที่ว่าช่วยผ่อนคลายกฎหมายต่างๆให้อสังหาริมทรัพย์มันมันคล่องตัวขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ฝรั่งผิดหวังนิดนึง แต่พอดูตลาดออกมาเนี่ย วันจันทร์วันอังคารเนี่ยมันก็ไม่ดูจะผิดหวังเยอะนะครับ คือถ้ามันผิดหวังจริงๆอ่ะป่านนี้มันลบห้าลบสิบเปอร์เซ็นต์กลับไปเท่ากับก่อนที่จะออกบาซูก้าเดือนที่แล้วมาแล้ว แต่วันนี้มามันลบก็เมื่อวานเนี่ยบวกได้อ่อนๆด้วยซ้ำแล้ววันนี้ก็อาจจะลบ ศูนย์จุดห้า อะไรแค่นี้นะครับ ก็เลยลองไปดูว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยมีโบรกเกอร์ในจีนนะครับเขาไปทำ survey แบบนักลงทุนของคนจีนมาเหมือนกันว่าแล้วมาตรการที่ออกมาเมื่อวันเสาร์เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับลองถามคนจีนกันเองดูไม่ต้องไปถามต่างชาติ ก็บอกว่าสักส่วนมากเลยนะครับเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามองว่าก็เท่าๆกับที่คาดการไว้นะครับซ้ายบนบอกว่า meet expectation นะครับเขาก็ถามต่อว่าแล้วมุมมองสามเดือนข้างหน้าเนี่ยคุณมองตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอ่าลองดูวงกลมที่ผมไฮไลท์สีเขียวไว้ก่อนอันนี้ถามว่า จุดสูงสุดของตลาดเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย จุดนะครับ ในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจุดสูงสุดคิดว่าไปอยู่ตรงไหน ส่วนมากก็คาดว่าอยู่ไม่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย กับสีเทาๆนะครับ ไปที่ประมาณ สามพันหกร้อย ถึง สามพันแปดร้อย จุด ในขณะที่ถามว่าแล้วจุดต่ำสุดล่ะนะครับตรงที่สี่เหลี่ยมสีแดงๆนะครับเขาก็มองว่าต่ำสุดเนี่ยไม่น่าต่ำไปกว่าสักประมาณ สามพัน ถึง สามพันหนึ่งร้อย แล้ว ก็อันนี้เรียกว่าเป็นมุมมองคนจีนนะคนที่ คนจีนที่ถือหุ้นจีนว่า downside มันก็ต่ำแล้วนะถ้าปัจจุบันมันสักประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยถ้ามองว่าสามเดือนข้างหน้าไม่น่าต่ำไปกว่า สามพัน จุดเนี่ย ก็เรียกว่า ดูทยอยซื้อเพิ่มได้นะครับมันมันอ่อนตัวลงมาที่มันแบบถูก take profit กันไปเยอะเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าดูมีความน่าสนใจมากขึ้นครับแล้วก็ผมว่า stance จุดยืนที่ชัดเจนของรัฐบาลจีนกับธนาคารกลางจีนตอนนี้มันชัดว่า don't bet against พี บี โอ ซี อะ อย่า short นะครับคือคุณจะ
อืม
bear จีนเนี่ยไม่อะไรนะ แต่ถ้าคุณ bear ขนาดมา short หุ้นจีนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจ็บตัวเหมือนกับที่เจอเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเพราะว่าจีนเขาก็มีอำนาจมี
อืม
มีกระสุนมากพอที่จะทำให้คนที่แบบมองหุ้นจีนไม่ดีแล้วถึงขนาดที่มา short เนี่ยทำให้ล้าง short เจ็บตัวกันได้อยู่นะครับก็เรียกว่าปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันเป็นระยะยาวแต่อย่างน้อยเรื่อง sentiment ที่มันแย่เกินไปเนี่ยมันถูกลบออกจากตลาดไปแล้วนะครับดังนั้นขาลงรอบนี้เนี่ยลงมันก็คงลงด้วยปัจจัยพื้นฐานด้วยเอ่อ earning ที่ก่อนหน้านี้มันสูงไปมากเอ้ยขอโทษครับ พี อี ที่มันสูงไปมากแล้วมันก็อาจจะปรับตัวลงมาบ้างถูก take profit ไปบ้างแต่ downside หลังจากตอนนี้เนี่ย ก็เรียกว่าถูกจำกัดมากแล้วนะครับเรียกว่าเป็น control market นะครับ downside ก็คงผมว่าคงไม่มีใครกล้าไป short หุ้นจีนแล้วมั้ง <laughs> เจอแบบเดือนที่แล้วเข้าไปเนี่ยเจ็บตัวกันเยอะนะครับก็อย่างน้อย คนซื้อเนี่ยเป็นคำถามว่ายัง ยังอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่คนขายเนี่ยคน short เนี่ยคงไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เรียกว่าปลอดภัยขึ้น น่าสน น่าสนใจมากขึ้นสำหรับหุ้นจีนนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับพวก domestic demand ที่เขาอยากจะเพิ่มเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศมากขึ้นนะครับ
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน ไอ เอ เอ Best Analyst Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับ ก็ Scan QR ตรงนี้ได้เลยนะครับ